แจ้งข่าว แจ้งข่าว โครงการคนละครึ่งเตรียมเปิดให้ประชาชนลงทะเบียน รับสิทธิ์เงิน สามพัน บาท รอบเก็บตกในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ทางด้านนายพยง กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทย กล่าวย้ำว่ากระทรวงการคลังกับธนาคารกรุงไทย ในฐานะผู้ดูแลระบบโครงการคนละครึ่ง ได้มีการประสานงานอย่างใกล้ชิด เพื่อติดตามตรวจสอบพฤติกรรมหรือธุรกรรมที่ผิดปกติ โดยธนาคารกรุงไทยได้นำระบบการป้องกันการทุจริต ในกิจกรรมที่เกี่ยวกับการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ ตามมาตรฐานสากล มาสนับสนุนโครงการเพื่อความโปร่งใสและตรวจสอบได้ ทั้งนี้หากพบพฤติกรรมหรือธุรกรรมที่ผิดปกติ หรือมีการใช้จ่ายที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขโครงการ จะมีการระงับการใช้แอปพลิเคชันตลอด จนกว่าการจ่ายเงินทั้งฝั่งร้านค้าและประชาชนทันที และหากตรวจสอบพบว่าการใช้จ่ายผิดเงื่อนไขโครงการจริง จะดำเนินการตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด และกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป นอกจากนี้ขอให้ประชาชนและร้านค้า โปรดอย่าหลงเชื่อการเชิญชวนตามโฆษณา ผ่านช่องทางต่างๆ ในการช่วยดำเนินการโดยไม่มีการใช้จ่าย ซื้อสินค้าอย่างจริงจังเด็ดขาด เพราะอาจตกเป็นเหยื่อในการสนับสนุน ให้เกิดการกระทำความผิดซึ่งมีโทษตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องได้ อย่างไรก็ตาม สำหรับโครงการคนละครึ่ง ขณะนี้มีประชาชนลงทะเบียนเต็มสิทธิ์แล้ว สิบ ล้านคน ส่วนคนที่ลงทะเบียนไม่ทันนั้น จะนำยอดที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน มาเปิดลงทะเบียนใหม่หลังวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ แต่ยืนยันว่าจะไม่มีการขยายสิทธิ์มากกว่า สิบ ล้านคน นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ลงทะเบียนไม่ทันในรอบที่ผ่านมา หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ